เจ๊ ขณะนี้ครับเราอยู่ที่วัดป่าห้วยโก่ง มาพบคุยกับน้องแหนมคุณากรนนทิจันทร์ครับคุณแหนมครับ
ครับสวัสดีครับวันนี้เรากำลังจะทำพิธี ยกพระสี่ทิศนะครับนี่คือ แท่นพระธาตุของเรา
อ๋อนี่ใช่ไหมครับ
จะมีซุ้มพระนะครับ จะมีซุ้มพระทั้งหมด4ทิศ ตอนนี้พระ เรากำลังเดินทางมาอยู่ครับ กำลังรถกำลังเข็นขึ้นมาอยู่เนาะรอสักครู่หนึ่งครับ บรรยากาศตอนนี้กำลังดีฝนกำลังแบบปล่อยๆนุ่มๆบรรยากาศดีมากเลยครับที่นี่ตอนนี้
อากาศเย็น
อากาศเย็นครับ เอามาดูนี่ครับ ขันหมากเบง ใบสี เป็นเครื่องสักการะบูชานะครับเนาะ ประมาณนี้นะครับ
ฝนก็จะยังตกอยู่ เพราะว่าฝนก็จะตกอยู่
ตอนนี้นะครับพระของเราครับกำลังมาแล้วครับคือว่ามีชาวบ้านมีหลายๆคนที่แบบว่าเป็นอาสาสมัครที่เขาแบบเป็นศรัทธามาช่วยกันเนาะขับรถแทรกเตอร์ ครับผมศรัทธาทั้งหลายเขาอยู่ด้านล่างครับเขากำลังขับรถแทรกเตอร์ขึ้นมานะครับช่วยกันลำเลียงพระ ทั้งหมด4องค์ องค์หนักนะเป็นตันเป็นตันเลยนะครับเนี่ยกำลังขึ้นมาแล้วนะครับ อาจจะลำบากนิดนึงเพราะว่าฝนตก ทางแฉะเละดินเหนียวมากเลยครับ แล้วเรามารอกันอีกสักครู่หนึ่งครับแล้วเราจะได้มา พร้อมกันนะครับผมนี่เป็นองค์แรกนะครับเห็นไหมครับองค์แรกครับ นอนมาบนรถแทรกเตอร์เลยครับมีรถแทรกเตอร์เราจะมีหางพ่วงต่อนะ10 ล้อขึ้นไม่ได้ครับ ขึ้นยังไงก็ไม่ได้ครับเพราะว่าดินเหนียวแล้วก็ชันมากเลยครับ
นี่ครับ
ตั้งไว้ด้านหน้า
นะครับเป็นองค์ที่10ในการเอ้ยหลวงปู่ว่าขอให้เร่งๆหน่อยนะฝนกำลังจะมา เพราะอาตมาบอก คุณโยมเร่งมือนิดนึงเด้อจ้า เร่งมือจากโน้นเด้อ โอ้สา
พระบรมสารีริกธาตุ
และองค์พระปฏิมา
และองค์พระปฏิมา
แห่งองค์สมเด็จพระเหล่านี้
พร้อมทั้งเครื่องสักการะเหล่านี้
ขออานิสงส์ผลบุญนี้
ขออานิสงส์ผลบุญนี้
ขอจงได้บังเกิด
ขอจงได้บังเกิด
มาเป็นพลัง
ระลึกถึง
พระธรรมเจ้า
พระธรรมเจ้า
พระปัจเจกเจ้า
พระปัจเจกเจ้า
พระอรหันตเจ้า
พระอรหันตเจ้า
พระมหา
มบูชา
สังฆบูชา
สังฆบูชา
แก่เราพรหม
แก่เรา
ไปส่งน้ำองค์ท่านนะครับแล้วก็ส่วนองค์ที่สองนะทางซ้ายมือองค์ที่อภัยทานนะครับเรียกว่าปางคันธาระคันธาระตัวนี้ถ้าใครได้สักการะบูชานะครับปางนี้จะเป็นที่ไร้ไข้ของมนุษย์และเทวดาทั้งหลายจะปราศจากหมู่มารทั้งปวงนะใครอดอยากนะก็ไปใส่บาตรนะองค์พระพุทธเจ้าอุ้มบาตรอยู่นู้นสวยไหม สวยกันไหมเนี่ย
ใจมากเนาะอยากให้ทุกคนได้ลองมาดูตรงนี้เอง
แม่ก็โลก
นะครับเนาะมันจะมีความรู้สึกที่แบบเอิบอิ่มและปิติมาก ประมาณนี้ครับ
ผมพ่อแม่ครูบาอาจารย์ก็เตรียมด้วยนะครับ
โอ เด โอย นอ วายนบขึ้นวางเทิงกลางเก้ากระหม่อม ฝูงขาคอมใส่จอมปฐมบรมสีขาบลูกทีเจติยาบังสัมพุทธาพระเจติยังผู้นั่งพระกลางกังกลางบัลลังก์อยู่ผู้วางสมยังอุรังคาธาตุโยพสุขโตผู้โยยิ่งประเสริฐสิ่งพระย่อเยินปกรณ์พะลื่นกวมการยานสัมโพธิยาพระสมทีสกาพระสัพพยุตตยาถ้วยฝูงขาจังคอมใสเพียงพร้อมมาหอมใสมโนไม่น้อมขาบยอ
เป็นแบตนี่แหละธรรมดา เอาใส่เข้าไปใน โทรศัพท์ได้ไหม กำลังเดินหางดงครับ
วายขอได้เพิ่งเท่าถึงพระนิรพานขอสัพพยานพระเป็นจังหวาทชักขชัยยไสสองให้มุมสงสารบ่เคยท่องแนวมองอย่าได้ผ่านสงสารอย่าได้เวียนอย่าเปลี่ยนปีนปันคู่แนวสิ่งอันตันยิ่งประเสริฐคู่สิ่งจังมิ่งไม้ทอบถวายย่อยืนลำลืนย่อถึงธรรมอันเลิงอยู่วางทางพระนิรพานแห่งสัพพยุตตยานอันฟุ้งขามาดไม้มโนไม้จังน้อมขาบลง วาย ว่าสาธุเธอ
เพลงไหนครับทางขึ้นนะต้อง นี่มีกะทินี่ แม่ค้าบอกว่าแซ่บแซ่บ แซ่บไปดีบ่เนาะต้องถาซิมมึงก่อนเด้อ ขอบคุณครับจะเอาอันนึงครับ ไทย กำลังสวย ขอบคุณนะครับผม บอต้องใส่หรอกครับ ขอบคุณนะครับเด้อ